ส่วนเครื่องสำอางที่ใช้วันนี้นะคะ ก็จะเป็นของ Jordana นะคะจะเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็ตอนนี้โบก็คือทาง Jordana ก็ได้ส่งมาให้โบลองใช้ แล้วก็มีผลิตภัณฑ์เยอะมากหลายๆอย่าง คือทั้ง Eye Makeup Cheek Makeup นะคะ แล้วก็จะเป็น Lip Makeup ก็คือเกือบทั้งนี่ดูเยอะมาก เต็มลังเลยนะคะ โอเค ก็จะพยายาม create look ให้มาโอเคที่สุดนะ ตอนนี้โบก็ลง Face Makeup ไปแล้วนะคะ ถ้าใครสงสัยว่าโบลงอะไรบ้าง เดี๋ยวจะอธิบายกันเลยนะ โอเค เดี๋ยวรองพื้นนะคะ จะเป็นของ Chanel Perfection Lumiere นะคะ เบอร์เบส สี่สิบ แล้วก็คอนซีลเลอร์นะคะของ MAC MAC Studio Finish นะคะ ตัวนี้ เอ็น ซี สามสิบห้า แล้วก็จะมีบรอนเซอร์นะคะ ก็เป็นของ Benefit Hoola เขียนคิ้วนะคะ ตัวที่ใกล้เคียงที่สุดที่จะใช้นะ จะเป็นที่เขียนคิ้วของ Intuit นะคะ Waterproof Eyebrow Liner เบอร์ ศูนย์สาม Ash Brown นะคะ ก็จะเป็นสีที่แบบคล้ายๆกับสีน้ำตาลเข้มอมดำนิดหนึ่งนะ สำหรับใครที่แบบว่าคิ้วบางนะ โบแนะนำให้วาดโครงคิ้วก่อนนะคะ แต่ว่าคิ้วโบเนี่ยมันได้รูปอยู่แล้ว แล้วก็โบก็เลยวาดเลยนะ ตั้งแต่ช่วงกลางคิ้วลงมานะคะ โอเค เดี๋ยวโบจะลงให้มันเท่าๆกันนะคะ จะพยายามไม่ให้เข้มมากนะ ตรงหัวคิ้วให้มันแบบว่าเบลอๆนิดนึงนะคะ เหมือนแบบฉันคิ้วสวยแบบไม่ได้ตั้งใจอย่างเงี้ย ไม่ใช่ คือไม่ให้มันดูหนามากไป แล้วก็ปัดลงมาที่บริเวณที่เรา contour ไว้นะคะ ตรงบริเวณข้างจมูกนั่นแหละ เดี๋ยวโบก็จะลงอายแชโดว์ก่อนเลยละกันนะ ตัวนี้โบใช้เป็นอายแชโดว์ Jordana เบอร์ ศูนย์ห้า Splitting Image นะคะ ตัวนี้จะเป็น Color Effect Eyeshadow Powder เดี๋ยวจะให้ดูสีมันจะเป็นสีทองผสมกับสีบรอนซ์นะคะ เป็นแบบนี้แหละ บางคนอาจจะเคยเห็นโบใช้แล้วนะ โบก็จะใช้นิ้วมือนะคะในการทาก็เดี๋ยวลงสีบรอนซ์นะคะ เปลือกตาแต่ว่าห้ามเกินรอยพับตานะ เพราะว่าเดี๋ยวโบจะลงสีที่เข้มกว่าลงไปด้วยนะคะ ที่จริงการแต่งตาของ CL นะ เขาจะมีสองแบบ คือแบบสโมกี้ดำๆ แล้วก็จะมีเป็นสีม่วงด้วยนะคะ แต่ว่าบางคนแบบว่าหลายสีก็ชักจะงงใช่ไหม <laughs> แล้วโบก็จะแบบงงเหมือนกัน ถ้าแบบทาตาหลายๆสีคือแบบเออเรายังไม่โปรยังไม่เก่งอย่างเงี้ย ที่จริงเมื่อก่อนโบก็ใช้แต่นิ้วนะ ทาตาจะสโมกี้จะอะไรก็แบบนิ้วตลอด ให้ได้ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วโบก็จะไปลง shadow ตัวนี้โบจะลงตรงไหนบ้างก็คือจะลงบริเวณตาด้านบนแล้วก็ตาด้านล่างด้วยนะคะ ก็ไล่มาตั้งแต่หางตาเลยมันง่ายสุดนะสีตัวนี้มันดำสนิทมากเลยสามารถที่จะใช้แทนตัวอายไลเนอร์ได้เลยนะคะเน้นตรงหางตาให้มันตกนิดนึงนะคะอืมอาจจะดูหล่อนิดนึงนะ แต่ว่าเดี๋ยวจะใช้แปรงในการเกลี่ยนะคะ วันนี้ก็จะใช้ตัว Sigma อี สามสิบห้า นะคะ แปรงหัวแบบนี้ ก็จะเกลี่ยข้างบนก่อนส่วนขอบตาล่างนะคะ โบจะใช้แปรง Sigma Shading อี ห้าสิบห้า นะคะ ในการ blend พวกนี้คือมันจะต้อง blend นะ เพราะว่ามันจะไม่อยู่แหละ มันก็จะเยิ้มข้างนี้แอบเลอะนิดนึง แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยว blend เสร็จแล้วก็จะดูโอเคขึ้นนะ เห็นไหมขอบตาล่างแบบร็อกเกอร์ จากนั้นโบก็จะใช้ตัวอายไลเนอร์ตัวนี้นะ สิบสอง ชั่วโมง Make to Last Liquid Eyeliner Pencil นะคะ เบอร์ ศูนย์สาม Charcoal Definition เป็นสีเทาดำนะคะ คือจะไม่ดำสนิทเลยนะ เดี๋ยวโบจะลงทับ Shadow นะคะ บริเวณขอบตา ขั้นตอนต่อไปนะคะ เรามาทำ cat eye นะ ตัวนี้จะเป็น Jordana Fabuliner Bold Felt Tip Liquid Eyeliner นะคะ เป็นเมจิกที่แบบเหมือนปากกาเมจิกจริงๆเลยนะ จากบริเวณหัวตาไปที่หางตานะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะวิงออกนะคะ จะทำ cat eye นะลงอายแชโดว์สี สีที่เป็นแบบทองๆนิดนึงนะ สีนี้นะคะ ลงไปที่บริเวณหัวตา นิดนึงเพื่อแบบ เพื่อไม่ให้ดูหน้าดูแบบเกินไปนะขั้นตอนต่อไปก็จะมาดัดขนตา ปัดขนตา แล้วก็ติดขนตาปลอมนะคะ ที่ดัดขนตาวันนี้โบใช้ของ Jill Stuart นะ ที่จริงก็มีแค่อันเดียวนี่แหละที่ใช้ประจำ บางคนถามว่าพี่โบเคยลองใช้ของชูไหมคะ ยังไม่มีโอกาสได้ลองใช้เลย แต่ว่าก็คิดอยู่เหมือนกัน ถ้าแบบให้ตัวนี้รู้สึกว่ามันยางมันหมดอายุแล้วเดี๋ยวจะลองของชูมาใช้นะคะ ไหนๆเราก็จะติดขนตาปลอมอยู่แล้วเนาะ โบก็เลยใช้ตัวมาสคาร่านะคะ ที่เพิ่มความยาวตัวนี้นะคะ Best Length Extreme Lengthening Mascara เบอร์ สามศูนย์สาม Black ค่ะ หัวแปรงจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็ไปติดขนตาปลอมมาเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ขนตาที่ติดก็จะเป็นแบบหนามๆนะ เดี๋ยวจะเอาให้ดู จะเป็นรุ่นประมาณนี้นะคะ อันนี้โบสั่งมาจาก eBay นะ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการปัด blush on นะคะ อันนี้โบจะใช้เบอร์ สี่สิบสาม Peach Blossom นะคะ blush powder สีส้มอมชมพูนะคะ พิกเมนต์เขามันเข้มมากนะคะ พอเวลาที่เราแตะเนี่ย ก็พยายามที่จะปัดเศษของเขาออกด้วย ข้างกรอบหน้านะคะ แล้วก็ปัดเข้ามาสีนี้นะรู้สึกว่าถ้าคนขาวทายิ่งจะแบบสวย แต่ผิวสองสีแบบเราก็ทาได้นะ ดูเป็นลุคธรรมชาติ แล้วคนขาวที่ทาก็จะดูเป็นลุคที่แบบที่เป็นสาวสุขภาพดี ถือว่าเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ต่อไปก็จะมาลงขั้นตอนสำคัญคือลิปสติก เดี๋ยวโบจะทาเป็นสีนูดอมชมพูให้ดูก่อนนะคะ ว่าเดี๋ยวจะทายังไง สีที่โบใช้ก็จะมีสองสีก็คือเป็นลิปสติกเนื้อ matte ทั้งสองเลย ถ้าเป็นเนื้อ matte นะคะ เขาก็จะมีแพ็กเกจ เอ่อ จะเป็นตัวนี้นะ สีทองนะคะ ก็เป็นเนื้อ matte ตัวนี้โบใช้เบอร์ สี่สิบเจ็ด นูดนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็นเบอร์ หกสิบสี่ Fruity Punch นะคะ คือสองสี แต่เดี๋ยวจะทาสีนูดลงไปก่อนต่อไปโบก็จะมาทาลุคที่เป็นปากสีแดงให้ดูกันนะคะ ก็จะใช้ลิปสติกเบอร์ ห้าสิบเจ็ด Hot Kiss นะคะ เป็นเนื้อ matte แบบนี้นะ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะคะสำหรับลุคของ CL ทู เอ็น อี วัน ใน มิวสิกวิดีโอ Missing You นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะไปแต่งตามกันได้ ที่จริงก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะ ลุคนี้นะคะ ก็แค่ smoky ดำๆนะคะ แล้วก็ wing เป็น cat eye แล้วก็จะเป็นปากแดงปากนู้นชมพูก็แล้วแต่ความชอบเลยนะจ๊ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะจ๊ะ แล้วก็ถ้าใครที่อยากจะ request นะคะ tutorial ไหนโบก็จะพยายามที่จะปั่นให้นะ สำหรับบางลุคนะคะที่โบยังไม่ได้ทำยังไม่ลืมนะ เดี๋ยวจะพยายามทยอยกลับมาทำให้ดูนะ ก็ขอบคุณเครื่องสำอางที่ใช้ของ Jordana Cosmetics มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวถ้าใครสนใจข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวโบก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ description box เหมือนอย่างเคยนะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะคะ หวังว่าจะชอบกัน พบกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
Vas-y.
ค่ะ ค่ะ
On